ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ตอนนี้อยู่กับรายการ นักสร้างเกมมิ่ง ซึ่งผมก็จะมาสร้างบ้านตามชื่อคลิปนะครับพี่น้อง มาท่านชมท่านชมอิลูมินาติกท่านชมดู เนี่ยเขาเหยียบท่านชมรู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้นไหนนี่หนานี้เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณสักบล็อกก็จะถล่มหนานี้เออเข้าไปทรายอยู่ได้นะ เออ นี่เราเล่นอะไรของเราเนี่ย ตุ้ม <laughs> นี่เราเล่นอะไรของเราเนี่ย โอเค เดี๋ยวเริ่มเวลาสร้าง โอเค ตอนนี้ได้เวลาสร้างนะครับพี่น้อง ผมก็ได้ทำการขุด และผมกำลังสร้างกำแพงทรายกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นโหมดผจญภัยคงสร้างไม่ได้ ว่าทรายเยอะขนาดนี้ใครจะสร้างไหว คิดดูครับ ใช้เวลาสร้างเป็นเวลานานครับท่านผู้ชมผมกำลังสร้าง แล้วก็ทำให้วันแสงสว่างในยามมืด อืม แล้วก็ทำนาข้าวด้วยนะครับ ก็ผมก็กำลังทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติ โดยการทำให้มันแบบตัดอ้อยอัตโนมัติครับ แล้วก็ปลูกดอกไม้ แล้วผมก็ได้ทำฟาร์มหิน แล้วผมก็ได้ทำฟาร์มสัตว์นะครับ แล้วผมก็ได้ทำการกำลังสร้างบ้าน แล้วผมก็สร้างประตูเลื่อน ตอนนี้ผมได้ทำการสร้าง บ้านรัวๆและสุดท้ายมันก็ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ ใครครับเลยไป ถือว่าสร้างนานไหม เออนานมากเลยครับ ตอนนี้ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจรอบๆเลย โอ้โหต้นกระบองเพชรป้องกันดี โตเร็วมาก โอ้โห โอ้โห ยาวหยัดกำแพงสุดอีพิก บินให้เป็นการขึ้นความเร็ว แล้วเราก็จะมีทางเข้าสุด epic โอเคเราก็จะข้ามนึกถึง Attack on Titan เลย ท่านชมดู เงี้ยว เงี้ยว นี่ นี่คือนกกระจอกเทศเอาไว้เลี้ยง บังกือ แล้วก็ฟาร์มหินเราแบบขุด เด้ ก็จะมาเหมือนเดิมมันจะอยู่ในกล่องนี้ แล้วก็ฟาร์มกระบองเพชรนะครับท่านชม โอ้โหน้องรถ วิ่งเหรอครับ โอ้โหฟาร์มโตอย่างรวดเร็วผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับท่านชม ผมไม่ทำได้ใส่ปุ๋ยตรงเนี้ย ตรงนี้เลย โตได้เร็วมากเลยครับตอนนั้น easy โอ้โหไม่คิดว่ามันจะโตเร็วขนาดนี้เพราะคุณไล่กา นี่คือฟาร์มสัตว์นะครับผมขี้เกียจสร้างอะไรนะเครื่องจักรอะไรพวกนี้นะครับ ฟาร์มอ้อย โอ้มันโตเร็วโตเร็วอยู่ ดอกไม้ดอกดอกไม้ เอออยากรู้คุณไล่กามัน มันได้ดอกไม้ไหม เออหุ่นไล่กาอยู่นี่ โอเค ตัวที่อยู่รอบๆโอเค จัดไป จัดไป ฮ่าฮ่า คุณไล่กาสองตัว อยู่ในดงดอกไม้ โอเค ฟาร์มอ้อยใช่ไหมครับเพื่อนชม หากกดสวิตช์ชิง อู้ โอ้ อ้อย อ้อยหายไปหมดเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปรีวิวบ้านนะครับท่านผู้ชม บ้าน ก็ นี่บ้านแล้วครับ ดูเหมือนผมจะหัวสมองมันเบลอ ด้านบนก็ดูด้านบน และก็จะมี และหวังว่าจะได้เล่นซ่อนแอบในแบบนี้นะ นี่ท่านผู้ชม อู้หรือ ดูเหมือนจะครบหรือยังนะ ยังเลยดิ ประตู อยู่ได้แบบปลอดภัย easy ท่านผู้ชมที่ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วย ก็อย่าลืมโหวตคะแนนส่วนสิบ อะไรก็ได้ส่วนสิบอะครับ เกินเกินก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย